สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมครับมาชม ลูกสาวบุชเชอร์ครับเพิ่งคลอดเมื่อเช้านะครับบุชเชอร์บวกแม่ไทยนะครับ นี่นะครับก็หางก็ขาวครับไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าบีมาเตอร์เป็นวัว3สายเลือดนะครับ มีทั้งเลือดบาร์มัน50แล้วก็ เฮียฟอร์ด25 ชอตฮอน25นะครับนี่ก็เป็นลูกสาวบุชเชอร์โอ้ ไม่ธรรมดาครับเกิดจากแม่ไทยนะครับนี่ เป็น วัวที่เลี้ยงง่าย ทนต่อสภาพแวดล้อมน้ำนมดีให้ลูกดีครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เกษตรกร พัฒนาได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นแม่พื้นฐานนะครับเป็นลูกสาวบุชเชอร์นะ เป็นลูกสาวบุชเชอร์ครับเกิดจากแม่ไทยแม่สูง140บวกครับ คลอดเมื่อเช้าครับดูหางครับโอ้ได้ตัวเมียด้วยครับ นี่ เดี๋ยวมาชมพัฒนาการของเขานะครับ นี่สายเนื้อนะครับบีมาเตอร์เป็นวัวเนื้อแดงครับนี่เนื้อแดงนะ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่เป็นไงครับ ก็ลุกกินนมได้แล้วนะครับตัวนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มแล้วก็เพจ JK เกษตรฟาร์มช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ แล้วก็ทาง TikTok ก็ลองไปค้นหาดูนะครับ นี่ ลูกสาวบุชเชอร์ BA ฟาร์มเปล่าครับนี่ ลักษณะการให้ลูกก็ โครงสร้างดีกระดูกใหญ่แล้วก็หนานะครับบุชเชอร์นี่ ไป ก็จะห่วงโลกครับ อ๋อ <laughs> นอนแล้ว นี่ แม่ไทยบวกบีฟครับ สายเนื้อครับเติมเต็มเนื้อนะครับ คลอดเมื่อเช้าครับ